ยามเช้าในยุคครีเทเชียส ป่าดิบชื้นเงียบงัน ฝูงไดโนเสาร์กินพืชกำลังกินใบไม้ เสียงลมหายใจหนักๆ ดังเป็นจังหวะ
พื้นดินสั่นไหวเบาๆ นกโบราณบินแตกตื่น เสียงคำรามต่ำลึกดังมาจากหลังพุ่มไม้
ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ตัวโตโผล่ออกมา ดวงตาคมกริบ จมูกสูดกลิ่นเหยื่ออย่างแม่นยำ มันพุ่งเข้าหาเหยื่ออย่างรวดเร็ว ฟันแหลมยาวกัดลงที่ลำตัว เสียงกระดูกแตกดังชัดเจน ฝูงไดโนเสาร์แตกฮือ วิ่งหนีสุดชีวิต บางตัวล้มลงเพราะความตื่นตระหนก
หลังการล่า ป่ากลับมาเงียบงัน มีเพียงเสียงหายใจของผู้ล่า และกลิ่นเลือดคละคลุ้ง
พระอาทิตย์ตกดิน เงาของไทแรนโนซอรัสทอดยาวบนพื้นดิน แสดงถึงโลกที่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นอยู่รอด
กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ